ที่สุดเลยนะครับ ผมเพิ่งก้าวมาแค่5 9อีกตั้ง5 ก้าวนะครับ ผมต้องยังไม่ได้ร้องหมอลำเลย ผมยังไม่ร้องอีสานแบบเต็มตัวเลย ยังไม่แต่งชุดลิเกขึ้นเลย ยังไม่ได้ทำอะไรร่วมกับลิเกเลยนะครับ ทุกคนครับผมนะครับ พี่ๆที่อยากไปลงนะครับ ฝากด้วยครับ ลิเกผมนะครับ ผมมีงานเข้าตลอดเลยช่วงนี้นะครับ แต่ถ้าตรงกับหมอลำซิ่งของนางเอก ผมว่าต้องไปของนางเอกก่อน แต่ถ้าของผมมาก่อน ผมต้องไปตรงนี้ก่อนนะครับ ผม ส่วนงานรายการอย่างเงี้ย ถ้ามันตรงผมว่าต้องเอางานตรงนี้ก่อน แล้วถ้ามีงานรายการผมก็ไป ตอนนี้มีติดต่อผมกับนางเอกมารายการด้วย แต่ตรงกับงานนะครับ ก็เลยต้องเลื่อนไปก่อนนะครับ อันนี้บอกข่าวดีกับทุกคนเลยครับรายการติดต่อมาแล้วนะครับ แต่มันตรงกับงานเราก็ต้องให้เกียรติงานที่มาก่อนถูกไหมครับ แต่ถ้าผิดพลาดการใดขอประทานอภัยครับ แค่นั้นครับ ส่วนวันนี้ก็มาเมาส์มอยเรื่องอื่นกันครับ ทุกคนครับสวัสดีทุกคนทั่วถึงด้วยนะครับ ผู้ที่มีเมตตาจิตที่ดี แล้วก็แฟนคลับที่น่ารัก และก็พี่ๆบางท่านที่เอาไปลงด้วยนะครับ ผมขอร้องครับ ผมเอาไปลงนะครับ เอาไปลงมุมน่ารักน่ารักบ้างนะครับ ผม ครับ ขอเพลงหงส์ลังกาบุญนำพาเด้ไอซีเฮ็ดเต็มที่เด้อครับ ผมจะลองฝึกครับผม คือว่า <laughs> ผมชอบคอมเมนต์พี่คนนี้มาก <laughs> ชอบผมไม่พูดครับ พี่พิมพ์แทนผมครับ แต่งชุดลิเกขึ้นหมอลำซิ่งลิเกบ้างนะคะน้องซันหนูพูดได้ด้วยนะแต่ถ้าพูดกับแม่กับพ่อหนูจะพูดหนูปกติครับ แต่พอโตขึ้นแล้วเรารู้สึกว่า แต่บางทีก็หลุดคำว่าหนูออกมา นางเอกอยู่ไหนเพลงอยู่ไหนเอกต้องอยู่นั่นจากด้อม SP แต่ซันก็จะแบบคือนางเอกเขาก็จะอยู่กับลูกในมุมหนึ่งแล้วก็มาทำงานกับเรามุมหนึ่งนะครับ ความเป็นแม่ของลูกอะไรเงี้ยแต่ในมุมทำงานเราอยู่ด้วยกันอยู่แล้วนะครับ ถึงเราห่างกันเราก็รู้ได้ว่า เออ นี่คือหน้าที่เขา เราเข้าใจกันแค่นั้นจบครับ คนเราจะอยู่ด้วยกันคือการเข้าใจ คือมีเหตุและผลไม่สบายใจและรับฟังกันทั้งสองฝ่าย ในการทำงานด้วยกันผมมองว่าถ้ามันไปด้วยกันมันเริ่มต้นจากการทำงานด้วยดี อาจจะมีเรื่องปัญหาทะเลาะในทุก ๆ อย่างนะครับ การทำงานด้วยกันนะคนเราอะความคิดคนเราก็แตกต่างกันไป แต่สุดท้ายแล้ว เวลาใครเป็นไฟคนนั้นต้องเป็นน้ำมันตอบไม่ได้ว่าตอนนี้มันอาจจะดีอนาคตต่อไปมันอาจจะดีกว่านี้ หรือว่ามันอาจจะมีเรื่องที่ต้องมาเคลียร์ใจกันอะไรเงี้ย แต่ถ้าไปออกสื่อหรือทำให้มีเรื่องราวอะไรผมว่าไม่เพราะอันนี้ไม่ใช่ทางผม ผมไม่ทำงี้ วันแบบดูเพลงไหนทุกคนได้หลับบ้างหรือยังครับ เอางี้ไหมทุกคนครับผมซื้อที่มาร์ค ใต้ตาส่งให้กับทุกคนแล้วก็ชมใช้ด้วย ไม่พูดเยอะเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ครับผมขอบคุณครับ สงสัยมาลัยหนวดต้องเข้าแล้วนะคะหนู <laughs> คืนนี้อยากฟังเพลงอะไรครับหนูจะลองร้องครับผม คุยนานลืมเอาของเลย หนูตัวนี้ขาวครับน่าทนุถนอม ครับผม แน่นอนนะ ทุกคนวันนั้นผมไปงานใช่ไหม รถผมขูดข้างล่างอะ แต่แอคคอร์ดอะรออะไรนานด้วยแต่ผมถามแล้วว่า พี่ครับ นานไหมครับเพราะว่าเดี๋ยวช่วงผมไปงานผมจะฝาก โอ้ย รถผมขูดนะทุกคน มีใครถูกหวยบ้างครับเมื่อวาน มีป่ะครับ คนแบกรัก ไม่รู้ว่าอาจารย์นักดนตรีเขาเล่นได้หรือเปล่าครับ คนแบกรัก ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะเล่นได้ไหม ทุกคน ทุกคนครับคืนนี้เรามาเจอกันนะครับ ใครมาบ้างวันนี้ ขอเพลงคนแบกรัก <laughs> ได้ครับ โอ้ย ทุกคนรอแป๊บนึงนะครับ ผมจะเปลี่ยนกางเกงทุกคนรอแป๊บนึง